สี่ชั่วโมงผ่านไปครับกับงานติดตั้งเรียบร้อยแล้วฮะทดสอบเสียงพร้อมส่งงานฮะ กับเครื่องเสียง Toyota Revo สิบนิ้วตู้ฟาดครับ ตึงๆกันไปนะครับกับ Power Amp สามตัวฮะ ที่เราคุ้นเคยกันดีนะแผงหลังครับ วี อาร์ โฟร์ สี่หนึ่งเก้าขับแผงหลัง หกหกสี่สี่ ฮะ สำรองไฟด้วย คา เอ็กซ์ หนึ่งล้านไมโครพร้อมกับ ห้าพันแปดจุดหนึ่ง ประจำการขับ สิบ นิ้วโครงหล่อแม่เหล็กสองก้อนจากมาเฟียครับ ตู้เป็นไฟเปลี่ยนสีนะครับ อาร์ จี บี แท้ๆครับ เลือกหุ้มหนังเป็นสีครีมตัดด้วยน้ำตาลนะครับ แผงประตู หกหกสี่สี่ ฮะ ได้โทนสี ครีมตัดน้ำตาลเข้าไปดูสว่างไสวขึ้นมาทันทีฮะ เลือกใช้ไฟ warm white ตัดด้วย ice blue ฮะ สี่หนึ่งเก้า วี อาร์ โฟร์ ขับแผงประตู หกหกสี่สี่ ฮะ ปรับปรุงยานเสียงด้วย preamp เจ็ด band ฮะ เครื่องเล่นเดิมนะครับ โอเค มาฟังเสียงกันครับ รอบคันครับ รอบคันฮะ โตโยต้า Revo นะฮะ ด้านหน้ายังคงมีกระบอกฟิวส์มีไฟสำหรับคันนี้ฮะ ปิดเปิดตามสวิตช์ฝาโปร่งฮะ มี switching ไปได้อีกหนึ่งตัวฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงดูครับ เครื่องเคาะคมชัดนะฮะ สิบนิ้วนั่งสบายนะฮะไม่สูงฮะ สำหรับพี่น้องท่านใดมีความสนใจที่จะติดตั้งนะครับเซตนี้ในรถของท่านสอบถามเพิ่มเติมนะฮะ ที่ inbox Facebook แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะฮะ หรือที่ YouTube Studio ได้เลยนะครับ โอเคครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ